แม้ว่าตัวจะพิการแต่ใจก็ไม่เคยยอมแพ้ เขาทุ่มเททั้งกายและใจกับทุกๆอย่างที่ได้ลงมือทำ นี่คือคำนิยามของตำรวจผู้ผดุงความยุติธรรมจากจักรวาล Family Guy Joe Swanson เขาเป็นใคร มีที่มายังไง และทำไมตัวละครนี้ถึงเป็นอีกหนึ่งในตัวละครที่คนดูหลายๆคนชอบมาก ถ้าทุกคนอยากรู้เกี่ยวกับตัวตนของเขาให้มากขึ้น มา เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง แต่ก่อนเข้าสู่เนื้อหาคลิปผมขอเวลาแป๊บหนึ่งคือผมอยากขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามารับชมคลิปแรกของผม จุดไหนที่ผมทำผิดพลาดและทุกคนแนะนำมา ผมก็จะนำไปปรับปรุงทำให้มันดีขึ้น และถ้าหากว่าคลิปนี้เสียงยังไม่ดียังไงก็ฝากทุกคนคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ รับชมคลิปกันต่อให้สนุกเด้อ เรามักจะมีภาพจำเกี่ยวกับตัวละครนี้ก็คือเขานั้นเป็นหนึ่งในกลุ่มเพื่อนคนสนิทของปีเตอร์กริฟฟินที่มักจะมานั่ง hang out กันบ่อยๆที่ร้านบาร์พร้อมกับวีลแชร์คู่ใจ พอด้วยการที่ตัวละครนี้เป็นคนพิการมันจึงน่าสนใจมากๆ ว่าเรื่องจะเล่นมุกเกี่ยวกับตัวตนของเขายังไงบ้าง Joe Swanson นั้นมีชื่อเต็มๆว่าโจเซฟ Joe Swanson และให้เสียงพากย์โดยนักแสดงหนุ่มอย่างแพทริก วอร์เบอร์ตันผู้ที่มีเสียงทุ้มโดดเด่นและสไตล์การพูดอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว
Without me, my wheelchair is useless! Without my wheelchair, I am useless! Shut up! Okay.
ในเรื่องได้มีการเล่าให้เราได้รู้เกี่ยวกับวัยเด็กของโจอยู่นิดนึง ว่าเขานั้นเคยไปเรียนแลกเปลี่ยนตอนมัธยมอยู่ที่ประเทศเยอรมัน แต่ว่าขากลับพ่อดันลืมซื้อตั๋วเครื่องบินให้จนทำให้โจต้องติดอยู่ที่นั่นไปพักหนึ่งและตัวของเขาก็ได้เรียนรู้และซึมซับการพูดภาษาเยอรมันมา จนเรียกได้ว่าแทบจะเป็น native speaker ภาษานี้ไปแล้วเรียบร้อย ก่อนที่โจนั้นจะได้ย้ายมาอยู่ที่ถนนสปูนเนอร์เขาเคยเป็นตำรวจที่ทำงานอยู่เขตนอกเมือง ซึ่งได้รับภารกิจในการจับกุมผู้ต้องสงสัยคดียาเสพติดอยู่ที่คลับแห่งหนึ่ง แต่เมื่อเขาเข้าไปในร้านโจก็ได้พบเข้ากับบอนนี่ที่กำลังเต้นอยู่บนเวที เมื่อตาทั้งคู่ได้จ้องมองกันมันก็เกิดเป็นการ spark และทำให้ความสัมพันธ์ของเขาทั้งสอง ค่อยๆเติบโตและก้าวไปเป็นคนรักกันในที่สุด โดยโจกับบอนนี่ได้มีลูกด้วยกันคนแรกเป็นเด็กผู้ชายชื่อว่าเควินสวอนสัน แต่หลังจากที่เควินได้เข้าร่วมกองทัพสงครามอิรัก เขาก็ได้หายตัวไปตลอดกาลและก็ไม่มีใครรู้ว่าเด็กหนุ่มคนนี้หายไปไหนกันแน่ อย่างที่เราได้รู้ครับว่าเมื่อก่อนนั้นโจก็เป็นตำรวจหนุ่มฝีมือดีที่เดินได้สองขาปกติ แต่เหตุการณ์ที่ทำให้เขาต้องกลายเป็นอัมพาตและตัวติดบนรถเข็นนั้น เขาเล่าว่ามันเป็นเพราะตอนนั้นเขาเคยต่อสู้กับเดอะกรินส์บนหลังคาสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้า แต่เขาดันพลาดลื่นของเล่นที่มันโยนมา และตัวถลายตกลงมาจากหลังคาขาหัก และกลายเป็นคนพิการนับตั้งแต่ตอนนั้น แต่เรื่องก็ได้มีการเฉลยความจริงในตอนโจ Revenge ว่าคนที่ทำให้เขาเป็นแบบนี้แท้จริงแล้วเป็นฝีมือของพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่ อย่างเจ้าบ๊อบบี้เดอะเซิร์ตบิกส์เพราะตอนนั้นโจได้แฝงตัวเข้าไปปฏิบัติการปราบปรามการส่งยาของบริษัทบิกส์แต่ดันโดนเจ้าหนี้นะครับจับได้ เลยโดนยิงเข้าที่ขาจนกลายเป็นคนพิการตั้งแต่ตอนนั้นมา ตอนนี้สนุกมากๆครับ เพราะเราจะได้เห็นการร่วมมือกันจับผู้ร้ายของสามหน่ออย่างโจ ปีเตอร์และแควกไมล์และจะเห็นฝีมือการต่อสู้ของโจด้วย แต่ที่น่ากลัวที่สุดของตอนนี้นะครับก็คือในตอนท้าย โจดันไข่แตก เฮ้ย คิดแล้วผมก็เสียววูบไปเลยนะ
Joe, you have blood just pouring out of your pant leg.
Yeah, I had a ball blow in the river.
เอาล่ะ ตอนนี้พอเราได้รู้ช่วงไทม์ไลน์อดีตของตัวละครนี้กันไปแล้ว ผมก็อยากจะมาพูดถึงตอนแรกที่โจปรากฏตัวกันหน่อยครับ ว่าเขาโผล่มาครั้งแรกในตอนไหน โจนั้นได้มีบทบาทให้เราได้เห็นตั้งแต่ตอนที่ 5 ของซีซั่นที่ 1 กับตอนที่มีชื่อว่า A Hero Sits Next Door ที่ในตอนนี้โจกับบอนนี่และลูกชายอย่างเควินเพิ่งจะได้ย้ายเข้ามาในเมืองกอฮอกและกลายเป็นเพื่อนบ้านคนใหม่ของครอบครัวกิฟฟิน แต่ในตอนนี้ปีเตอร์ยังไม่ค่อยถูกชะตาและทำตัวไม่ค่อยดีกับโจสักเท่าไหร่ ประเด็นของตอนนี้ครับมันอยู่ที่บริษัทปีเตอร์กำลังจะทำการเข้าร่วมแข่งขันเบสบอล แต่ปีเตอร์ก็ดันไปทำให้คนในทีมของตัวเองบาดเจ็บในตอนซ้อมจนทีมนั้นเกิดขาดคน เพื่อให้มีคนแข่งครบ และปีเตอร์ไม่โดนไล่ออก เขาจึงได้ไปพูดขอโทษและชวนโจที่เคยเป็นถึงมือเบสบอลในระดับมหาวิทยาลัยให้มาเข้าร่วมทีมด้วยกัน เมื่อโจได้ปรากฏตัวขึ้นที่สนามทุกคนต่างก็พากันตะลึง เพราะแทนที่โจจะเดินสองขาแต่ตัวเขานั้นกลับนั่งบนรถวีลแชร์ซะอย่างนั้น พอเอาเข้าจริงในตอนนี้ครับมันจะมีการเล่นมุมกล้องด้วยทำให้เราไม่รู้ว่าโจนั่งบนรถเข็น แต่ถึงแม้ตัวจะพิการ แต่ฝีมือของเขานั้นก็เรียกได้ว่าเก่งสุดในสนามเลยก็ว่าได้ ฝีมือนี้ไม่ธรรมดา เพราะสุดท้ายครับก็ได้โจนี่แหละเป็นตัวแบกและพาทีมเอาชนะไปได้ เห็นกันไหมล่ะครับ แค่ปรากฏตัวในตอนแรกบทก็เท่ซะขนาดนี้ จะไม่ทำให้คนชอบไปได้ยังไง เอาเข้าจริงๆ ตัวละครที่มีทั้งความกล้าหาญ ความเท่ มีฝีมือเข้าสังคมเก่ง เป็นที่รักของเพื่อนๆ และยังเป็นคนที่เล่นมุกได้ตลกมากๆ อันนี้ปีเตอร์เคยพูดชมจากปากมาแล้ว ก็ใช่ว่าในการ์ตูนเรื่องนี้จะหาตัวละครแนวนี้ได้ง่ายซะด้วยนะ โอเคแหละ ภาพจำเกี่ยวกับตัวละครนี้อาจเป็นตำรวจผู้ผดุงความยุติธรรมที่นั่งบนวีลแชร์อยู่เป็นประจำ แต่ว่าจริงๆ ภายในเรื่องมันก็มีอยู่บางตอน ที่โจนั้นเกือบกลับมาเดินได้แบบปกติให้เราได้เห็นอยู่ครับ เพียงเพราะว่ามันมีบางสาเหตุที่ทำให้เขานั้นกลับมาเป็นดั่งเดิม และโดยเฉพาะในตอนที่มีชื่อว่า Believe It or Not Joe Walking on Air เมื่อโจเห็นว่าภรรยาของเขาอย่างบอนนี่นั้น รู้สึกเสียใจที่เธอไม่สามารถเต้นรำกับโจได้เหมือนเมื่อก่อน โจที่อดเห็นน้ำตาเมียไม่ได้ จึงเลือกตัดสินใจเข้ารับการผ่าตัด เพื่อปลูกถ่ายขาใหม่ให้เขาสามารถกลับมาเดินได้อีก ผลการผ่าตัดมันน่าประทับใจมากๆครับ เมื่อโจนั้นสามารถกลับมาเดินโหนรถเต้นได้ กิจกรรมต่างๆ ที่เขาคนเดิมไม่สามารถทำได้ตอนนี้ก็กลับมาทำมันได้หมดแล้ว แต่สิ่งที่มันแลกกลับมาก็คือตัวตนของเขานั้นดันกลายเป็นคนที่มีอารมณ์รุนแรงและนิสัยเสียมากขึ้นกว่าเดิม ใช่ครับ เมื่อคนที่เป็นเหมือน sportsman และมีความ active มากๆ อยู่กับกลุ่มเพื่อนที่แปลกๆเฉยชาและไม่ค่อยเอากิจกรรมอะไรเหมือนอย่างเขา โจกับพวกปีเตอร์จึงได้ค่อยๆห่างเหินกัน จากเพื่อนก็ลามไปถึงภรรยา และที่โหดไปกว่านั้นเลยก็คือ โจได้ขอเลิกกับบอนนี่เพียงเพราะว่าเธอไม่สามารถปรับตัวเข้ากับไลฟ์สไตล์เวอร์ชันใหม่ของเขาได้เลย เมื่อเป็นแบบนั้นพวกเพื่อนๆและบอนนี่จึงได้พยายามร่วมมือกันทำให้โจกลายมาเป็นคนพิการเหมือนเดิมอีกครั้งด้วยการเข้ารุมต่อยตีแต่มันก็ไม่ได้ผล แถมบอนนี่เองที่มีปืนอยู่กับตัวแท้ๆกะว่าจะยิงให้โดนขาโจเพื่อให้เป็นเหมือนเดิม ก็ดันไม่ยิงโดนขาไปโดนจุดอื่น จนโจเกือบจะไม่รอดแน่จนสุดท้ายครับ โจก็เลือกทำมันด้วยตัวเอง เพื่อที่เขาจะได้กลับมากลายเป็นคนเดิม คนที่เดินไม่ได้อีกครั้ง คนที่รักเมียและมีมิตรภาพที่ดีแบบนี้คงอยู่ตลอดไป หลังจากการหายไปของลูกคนแรกที่ผมเล่าไปในตอนต้น โจกับบอนนี่ก็ได้มีลูกคนที่2ด้วยกันเป็นเด็กผู้หญิงโดยมีชื่อว่าซูซี่ แต่เมื่อเด็กคนนี้คลอดออกมาแล้วนะครับโจก็ดันพบกับปัญหาใหญ่ที่มากกว่าเพราะค่าพยาบาลนั้นดันสูงลิ่วจนเขาเองก็หาเงินมาจ่ายไม่ได้ไอ้เพื่อนตัวดีอย่างปีเตอร์จึงได้พยายามจะช่วยโจหาเงิน แต่มันก็ไม่สำเร็จจึงได้ชวนกันไปปล้นบ้านฟิลเตอร์สมิธบ้านพ่อโรอิสและเป็นพ่อตาของปีเตอร์ เอ้าไงเป็นงั้นได้ล่ะ แต่ก็ใช่ว่าชีวิตรักระหว่างโจกับบอนนี่นั้นมันจะราบรื่นไปได้ตลอดทาง เพราะทางด้านบอนนี่เองก็เคยแสดงความไม่พอใจและบ่นอย่างเบื่อหน่ายเกี่ยวกับชีวิตรักหลังแต่งงานกับโจออกมาให้โลอิสฟัง ในตอนที่สองสาวได้ไปเที่ยวปารีสด้วยกัน เพราะการที่โจเป็นคนพิการแบบนี้ มันทำให้เหมือนกับว่าเธอนั้นมีชีวิตที่ต้องดูแลคูณสองพอนอกจากจะต้องดูแลลูกแล้ว เธอเองก็ยังต้องคอยดูแลโจอีกด้วย เธอจึงอยากมีชีวิตรักครั้งใหม่ เพื่อมันจะได้เติมเต็มความรู้สึกที่ว่างเปล่าภายในใจเธอนี้ได้ และใช่ครับ วันนี้ก็ได้พบเข้ากับหนุ่มคนใหม่ เขามีชื่อว่าฟองซัว เขาเป็นชาวฝรั่งเศส และก็ยังเป็นอัมพาตเหมือนกันกับโจ แบบเดียวกันด้วยนะ และทั้งคู่ก็ได้เปิดอกคุยกันก่อนที่บอนนี่จะได้ตัดสินใจ จะใช้ชีวิตในฝรั่งเศสกับเขา โลอิสที่เห็นแบบนั้นนะครับ ก็รู้ว่ามันไม่ใช่แล้วเลยรีบโทรตามโจมาอย่างไว เมื่อโจมาถึงที่ฝรั่งนะครับ เขาก็พยายามโน้มน้าวให้เธอกลับมาหาเขา แต่ใช้ไม้เด็ดไม้เมาที่เป็นอาวุธลับอย่างการพยายามลุกขึ้นยืน เพื่อเป็นการพิสูจน์รักแท้ของตัวเอง และเพื่อให้บอนนี่รู้ถึงความพยายามของเขาว่า เขาต้องการเธอเหมือนกัน เมื่อบอนนี่ได้เห็นแบบนั้นก็รู้สึกดีใจว่าอย่างน้อยโจนั้นก็พยายามเพื่อเธอบ้าง และทั้งสองก็กลับมาคืนดีกัน และรักกันเหมือนเดิม
Ah, I would do anything for love, but I won't do that.
แต่มันก็ไม่ใช่เพียงแค่บอนนี่คนเดียวนะครับที่เคยอยากจะมีรักครั้งใหม่ แต่โจเองก็เคยทำเหมือนกัน โดยเฉพาะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยกันด้วยนะ เธอคนนี้มีชื่อว่าโนอาเพิ่งจะได้มาประจำการที่นี่ และดันเกิดสนใจโจ และไอ้โจนะครับมันก็เล่นด้วย พอเพื่อนๆสนับสนุน จากนั้นนะครับทั้งคู่ก็เป็นชู้กัน แต่บอนนี่เองที่ได้ยินว่าโจ บอกว่ามีชู้เพียงเพราะว่าจะเอาคืนบอนนี่ที่ได้ไปมีชู้ในนอกใจเขาตอนไปฝรั่งเศส บอนนี่ที่ได้ยินแบบนั้นก็เกิดไม่พอใจ โกรธโจอย่างหนัก และต่อว่าไปว่าเรื่องที่เธอมีชู้หรือนอกใจโจอะไรน่ะ มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยจนทั้งสองทะเลาะกันมากครับ และขู่จะหย่าร้างกันเลยครับ พวกเพื่อนๆที่ได้ยินแบบนั้น ได้ก็รู้ดีว่าตัวเองนั่นแหละเป็นต้นเหตุ จึงพยายามที่จะทำให้ทั้งสองได้กลับมาคืนดีกัน ด้วยการจัดฉากสถานที่แรกที่ทั้งสองเคยเจอกัน ให้มันเหมือนกับภาพในตอนนั้นมากที่สุด เมื่อบรรยากาศกลิ่นอายและความทรงจำมันเหมือนเดิม อะไรหลาย ๆ อย่างมันก็ค่อยๆย้อนคืนกลับมา ทั้งสองนะครับรู้สึกเหมือนย้อนวันวานและทำให้พวกเขารู้สึกให้อภัยต่อกัน และได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้ง แต่ว่านะครับที่จริงบอนนี่น่ะเคยนอกใจโจจริง ๆ แต่คนที่เธอไปมีความสัมพันธ์ด้วยดันไม่ใช่คนนะสิ เพราะมันดันเป็นเจ้าหมาไบรอันกิฟฟิน เมื่อโจจับได้ครับและได้มีการปรับความรู้สึกกับบอนนี่แล้ว โจนะครับก็ยิงปืนใส่เจ้าหมาตัวนี้ไปหนึ่งที เพื่อระบายความโกรธไปกับมัน แหมหวังมา NTR เขาซะด้วยนะ ที่ผมเล่าไปส่วนใหญ่ทั้งหมดนะครับ มันก็มักจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างตัวของโจกับพวกปีเตอร์ หรือไม่ก็กับภรรยาอย่างบอนนี่ แต่ว่าหนึ่งในครอบครัวของโจ ที่เรื่องนั้นได้มีการเอ่ยถึง ก็คือพ่อของเขานะครับอย่างบัส สวอนสันสองพ่อลูกเองก็ไม่ได้เจอกันนานแล้ว พอพ่อของโจดันมีอคติต่อกับผู้พิการ และโจก็ไม่เคยบอกพ่อเรื่องที่เขาเป็นแบบนี้ ทั้งคู่ไม่ค่อยเห็นหน้ากัน และวันนี้ก็ดันเป็นวันพ่อ ปีเตอร์จึงอยากให้โจได้เจอกับพ่อในวันวันนี้ จึงได้เสนอไปว่าทำไมโจกับเขาไม่ลองสลับบทบาทกันล่ะ ให้โจปลอมเป็นปีเตอร์ และปีเตอร์จะปลอมเป็นโจให้เอง ทีแรกนะครับโจก็คัดค้านหัวชนฝา แต่พอเห็นว่าพ่อได้มาถึงเมืองคัวฮอกแล้ว เขาก็ได้ตอบตกลงในทันทีทันใด และเอออตามแผนไปด้วย เมื่อบัตได้มาถึงที่นี่นะครับ ดันดูเหมือนว่าเขาจะเข้ากับโจในเวอร์ชั่นของปีเตอร์ได้ดีเป็นอย่างมาก ส่วนทางด้านโจเองที่ใช้ชีวิตในบ้านกริฟฟิน และกำลังเอาขยะออกมาทิ้งตามปกติ ก็ดันโดนคนเป็นพ่อนะครับแสดงอคติเหยียดต่อกับเขา ด้วยการพูดว่าคนแบบนั้นควรอยู่แต่ในบ้านก็ดีแล้ว
Joe, go over there and tell him to get back in his house.
Don't worry, I'll take care of it.
ซึ่งมันก็สร้างความไม่พอใจให้กับโจอย่างมากจนระเบิดความโกรธออกไป และบอกว่าแท้จริงนั้น เขานั่นแหละคือลูกของบัตจากนั้นทั้งสองพ่อลูกครับก็ได้พูดคุยกันได้ปรับความเข้าใจกัน พ่อเองก็ยอมรับว่าอคติต่อกับคนพิการจริงๆ เพราะเขากลัวว่าตัวเอง หรือคนในครอบครัวจะกลายมาเป็นแบบนี้ เมื่อครอบครัวได้เปิดอกคุยกัน พวกเขาทั้งสองก็ได้กลับมารักกันเหมือนอย่างเดิม
I love you, son. I love you too,
I love you too, Dad.
ก็สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้นะครับก็น่าจะมีประมาณนี้แหละ ที่จริงเรื่องของโจนะครับมันก็ยังมีอีกหลายๆตอนที่มันน่าสนใจมากๆครับถ้าหากได้เอามาเล่าเนี่ยมันก็คงจะ โอ้กินไปหลายนาทีเนาะเพราะว่านอกจากตอนนี้ครับมันยังมีอยู่ตอนหนึ่งอย่าง Thanksgiving ที่จะมีการเล่าถึงเควินลูกของโจที่ว่าเขาหายตัวไปไหนกันแน่บ้างก็ว่าเพราะอาการโคม่าบ้างก็ว่าถูกศัตรูจับไปได้นะครับแต่ความเป็นจริงแล้วที่เควินหายตัวไปเพราะเขาไม่อยากเข้าร่วมสงครามอีกแล้วครับเขาจึงได้หลบหนีจากกองทัพและพยายามซ่อนตัวนั่นเองหรือในอย่างตอน The Book of Joe ที่ตัวของโจนะครับเขาได้ทำสิ่งที่มันน่ารักมากๆอย่างการเขียนหนังสือเด็กที่เป็นเรื่องราวของกระรอกอัมพาตแต่ไม่เคยยอมแพ้และลุกขึ้นต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคต่างๆที่มันเข้ามาซึ่งมันสะท้อนให้เห็นเลยว่าโจนะครับเขาอยากจะให้กำลังใจกับคนที่อยู่ในสถานะเดียวกันกับเขาและมันก็ทำให้หนังสือเล่มนี้นะครับมันค่อนข้างดังแต่ว่าแค่ว่าปีเตอร์นะครับเป็นเจ้าของนามปากกาแทนเพราะว่าโจเองก็ไม่กล้านะที่จะไปยืนอยู่จุดนั้นก็ คลิปนี้คงจะมีเท่านี้แหละนะครับถ้าหากว่าทุกคนได้ดูจนจบนะและเกิดรู้สึกชอบผมก็ขอคนละ1ไลค์ให้กันด้วยเพื่อจะเป็นกำลังใจถ้าหากว่าคลิปนี้มีตรงไหนที่ผิดพลาดนะครับผมก็ขออภัยด้วยถ้าอยากให้ผมทำคลิปแบบไหนหรือว่าเล่าประวัติตัวละครใดก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามานะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่สละเวลาเข้ามาดูไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ